สวัสดีครับพี่น้องครับผม เดี๋ยวนี้พาพี่น้องมาเบิ่งถนนหมายเลข สองหนึ่งสองเจ็ดนะครับผม สองหนึ่งสองเจ็ดนะครับผมเส้นนี้เริ่มต้นจาก สี่แยก วัดบ้านสำโรงเกียรตินะครับผม ไปฮอด สี่แยกต้นมันป่านะครับ นี่ อันนี้ก็สิเป็นโค้งแบบเท่านั้นเลยนะครับผม แต่ผมเห็นพื้นมันทรุดอยู่ตรงนั้นนะครับพี่น้องมันพื้นมันทรุดลงนะ แต่ไม่แน่ใจครับเจ้าจัดงานนั่น อหย่างอยู่ ทุ่งกระบากใบเมื่อใดนะพี่น้องมันมีนะครับเอาไป แล้วอยู่นั่นนะครับผมช่วงแรกน่ะไก่ปลาทั้งไก่ปลาทั้งอัน สัตว์ป่าหลายอยู่ครับผมนะครับผมที่ผมเห็นกับมีแต่ไก่ปลาหลายๆ ไก่ปลากระรอกปลาพวกเนี้ย ก็มีหลายๆอย่างอยู่แต่ว่า กระว่างก็มีเลยครับผมว่างเลยตั้งเห็นตั้งเว้นอยู่เนี่ย นี่ครับผม เอาพาพี่น้องมาเบิ่งถนนนะไม่บอกหอดปลานะ อันนี้เป็นถนนหมายเลขสองหนึ่งสองเจ็ดนะครับพี่น้องครับผม อันนี้เป็นบ้านสำนักไส้นะครับผมบ้านสำนักไส้นะครับผมกัน นี่นะครับ สำนักไส้ครับผม สำนักไส้ครับผม สำ บอกผิดนี่แกสำนัก สำนักไส้ครับ เมื่อวานนี้ใหญ่เลยพี่น้องครับผมใหญ่อยู่ เบิ่งบรรยากาศแล้วก็โอ้ยพี่น้องทั้งหนาวทั้งเงิน โอ้ เขื่อนห้วยทาเลี้ยวซ้ายมอง มองสามแยกนี่แหละครับผม อันนี้บ้านโคกตาบัวครับผม บ้านโคกตาบัวนะผมไม่แน่ใจว่าโคกตาบัวนี่มันมีจาก เขานับมองใดแน่นะ นี่ครับแยกนี่สิไปทางน้ำตกห้วยจันทร์นะครับเลี้ยวซ้ายนี่ครับผมสามแยกนี่แหละ ตรงไปเนี่ยสิไปอำเภอขุนหาญครับผม โอ้บ่ายโมงแล้วพี่น้อง ผมท่านยังหอดบ้านอยู่ น่าสิฮอดหมู่นี้เขาเอิ้นบ้านโคกตะบัวกันเนาะ เพราะมันเป็นหมู่บ้านติดติดกันหลายหลังเอาหลายบ้านหลายหมู่บ้านอยู่ตรงนั้นนะครับ ประมาณสาม สามหมู่บ้านบ่สี่หมู่บ้านครับผมติดติดกันนะนะ มีตำตำนักไส้กับโคกตาบัวแล้วก็ อัน หนองบัวเลนบ่หนองบัวเลนล่ะครับพี่น้อง สามหมู่บ้าน ข้างหน้านี่สิเป็นบ้านตาเสร็จเนาะครับพี่น้อง อันนี้บ้านตาเสร็จ อยู่ตำบล บักดองครับผม อันนี้เป็นเขตของตำบล บักดองเป็นแต่ว่าบักดองนี่ยังเป็นอัน อันอบตอยู่นะครับผม แต่พื้นที่ผมเพิ่นใหญ่ที่สุดเลยนะผมว่า บ้านตาเสร็จด้วยครับผมพี่น้อง หนทางก็ เป็นถนนที่ ลาดยางอยู่ครับผมแต่ว่า มันสิเป็นนั่นขึ้นหลายนะครับผม มันสิเป็นหลุมเป็นบ่อหลายอยู่ ข้างหน้าเนี่ยจะเป็นบ้าน บ้านบักดองเนาะ บ้านบักดองครับ โอ้ลมแห้งเลยพี่น้องเนี่ย เบิ่งเขาเจ้าขี่มอเตอร์ไซค์ล่ะมันอันนั้น โอ้ยพ่อใหญ่เจ้าคือจอด อันนั้นนะ จอดที่นี่ก็ได้ โอ้ดอกไม้อันนั้นงามจริงพี่น้อง ดอกไม้เหลืองคือดอกอย่างน้ำจับไปเลย บ้านบักดองเนี่ยเป็น น่าจะ ผมไม่แน่ใจเป็นมีสองหมู่หรืออย่างเนี่ยมันไม่แน่ใจพี่น้อง โอ้ นี่ครับผม ข้างหน้าจะเป็นบ้านลักหินใหม่ครับผม บ้านลักหินใหม่นะ ตัวนี้ก็สิเป็นตำบลเดี๋ยวก็เป็นตำบลอยู่ตำบลปักดองนี่ครับพี่น้อง นั่นคำว่าบักดองเขาแปลว่าอย่างผมไม่แน่ใจ บ้านหลังหินใหม่นะครับผมตัวนี้ บ้านข้างหน้านี่สิเป็นบ้านตระกูลชัยนะครับผม แต่ก่อนแต่ก่อนคือบ้านหมู่บ้านนี่สิเป็น เอิ้นเป็นบ้านตับลกหมดเลยครับผมแต่ก่อนเนาะ แต่สิขึ้นเป็นบ้านตับลกแต่เนื่องจาก ประชากรเพิ่มขึ้นหลายขึ้น ก็เลยเปลี่ยนจาก บ้านนั้น ตับลกมาเปลี่ยนเป็นหมู่บ้านใหม่เป็นบ้านตระกูลชัยนะครับผมตระกูลชัยครับผม อ๋อเป็นปั๊มน้ำมันไผ่ทอง เป็นปั๊มน้ำมันไผ่สีทอง อันนี้เป็นบ้าน ใหม่พัฒนาครับผม ที่แยกออกจากบ้านกระทิงคือกันครับผม แต่ก่อนก็เป็นบ้านกระทิงเนาะ เดี๋ยวนี้ก็ สิแบบประชากรอาจจะเพิ่มขึ้นก็เลย มาเป็นบ้านใหม่พัฒนาครับผม แล้วซ้ายมือนี่ก็คือ วิทยาลัยการอาชีพขุนหาญนะครับผม อันนี้เป็นบ้านน้องแรงนะครับผม เขามาติดกันเลยครับผมจากนั้นออกมาเลยเนี่ยเป็นหมู่บ้านน้องแรงเลยครับ แล้วก็ใกล้ๆนั่นผมก็ไม่ได้ใจว่าเป็นหมู่บ้านยัง <laughs> หมู่บ้านมันคุ้นขึ้นหลายพี่น้องจำไม่ได้ พูดแต่ว่าถนนเส้นนี้คือสองหนึ่งสองเจ็ดนะครับผม นี่ครับผมตั้งแต่ จากนี้ไปผมก็ไม่แน่ใจว่าแต่ที่ว่าผู้อยู่ว่าเป็น บ้านศิวไลนะครับผมแต่ว่า ไม่แน่ใจว่าข้างไหนศิวไลศิวรักษ์นะครับผม แล้วก็จะมีบ้านศาลากับศาลาก็อยู่ข้างบนครับผมเส้นไปทางบ้านล้านนะครับ อันนี้ ทางขวามือนี่ ขวามือนี่จะเป็นอันศิวไลนะครับผม ซ้ายมือนี่จะเป็นศิวรักษ์ ตามที่ผมเข้าใจนะแต่อาจจะ แมนหรือบ่แมนก็ คนในหูครับคอมเมนต์มาบอกได้นะครับผม ยัน ว่าไปแล้วผิด เออนี่ครับครับผมชุมชนศิวไลนะครับนี่โรงเรียนศิวไลครับผม เดี๋ยวนี้ร้านขายอุปกรณ์การเกษตรนะโอ้ขายดีเลยพี่น้อง มื้อนี้วันอาทิตย์ก็เลยต้องมันอยู่นะ หนาวหนาวจังไหนไม่รู้เลย โอเคนะครับผมข้างหน้าเนี่ยคือตรงวงกลมมันป่านะครับผม คือสิ้นสุดถนนของหมายเลขอันเริ่มต้นนะจุดเริ่มต้นนะครับผมเป็นจุดเริ่มต้นของ ถนนสองหนึ่งสองเจ็ดอยู่ที่นี่ครับผม แยกต้นมันป่านะครับผมโอเคครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนี่นะครับผม ครับสวัสดีครับผม